คุณค่าแห่งธรรม มีผู้รู้กล่าวไว้ว่า จะเห็นคุณค่าของเข็มทิศ ต่อเมื่อชีวิตเราหลงทางในกลางป่า จะเห็นคุณค่าของเงาไม้ เมื่อต้องยืนอยู่กลางแดดร้อนระอุ และจะเห็นคุณค่าของธรรมะ เมื่อยามชีวิตเราประสบกับทุกข์เข็ญ วันเวลาที่ผ่านไป แม้จะนานเท่าใด แต่สิ่งที่กล่าวข้างต้นก็คงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หากเมื่อใดเราได้รู้แล้ว เราคงจะไม่ประมาท ปล่อยตัวให้ชีวิตต้องพบกับสภาวะดังกล่าวนั้น และคงจะไม่เหมือนกับอีกหลายคนในโลกที่เพียงรับรู้รับฟัง แต่ก็ไม่ใส่ใจต่อการนำไปปฏิบัติ กลับปล่อยชีวิตที่ควรจะมีคุณค่าแห่งความดี สูญสลายไปกับกาลเวลาที่ผ่านพ้น มาเถอะ คนเราจะดีหรือเลว ไม่ได้อยู่ที่คำสรรเสริญ หรือนินทาจากผู้อื่น แต่อยู่ที่ตัวเราเองต่างหาก เริ่มต้นชีวิตในสิ่งที่ดีด้วยตัวเราเองตั้งแต่บัดนี้ เพราะการสร้างความดีไม่มีคำว่าสาย